กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ รายการคุยและข่าว ออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสาน โดยกระผมทิดแดงคนไค เป็นผู้ดำเนินรายการนำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจจาก หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับหลายแหล่งข้อมูลเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา พี่น้องผม พอกันคลิปนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ดึกเติบแล้วนะครับค่ำคืนของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ นะครับช่วงนี้ข้อมูลซ่าก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้อพี่น้องครับ เนื่องจากว่าทิดแดงติดภารกิจทางไฮ่ทางนา ก็แนวกับทิดแดงนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์เกษตรกรพี่น้องครับบ่เฮ็ดก็บ่ได้อยากบ่ได้กินนี่ล่ะ นะครับแต่ว่าก็สัญญาว่าสิฝ่าวนำเอาข้อมูลต่างๆที่ เพิ่นแบ่งปันมาเนี่ยเอามาสู่พี่น้องเบิ่งให้ได้ไวที่สุดนะครับพี่น้องครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับสิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางเลขหลวงพ่อสอ บึง สามพัน เด้อ นะครับจากเพชรบูรณ์เนาะ ป๊าดติโตงวดที่ผ่านมาพี่น้องผมนะครับ เพิ่นให้ล่างมาเจ็ดตัวเดียวเนาะเพิ่นว่าได้เจ็ดตัวเดียวได้ที่แดงข้างล่างว่าซั่น ปรากฏว่าเพิ่นมาสามเจ็ดพี่น้องครับ ข้างบนนั้นเพิ่นให้สามตัวมาสองหาง เพิ่นบ่ออกหยุดเลขไทายรางวัลที่หนึ่งพี่น้องครับเพิ่นไปออกอยู่สามตัวทั้งหน้าซั่นเด้ แต่ว่าก็มีที่ไปที่มาอธิบายได้อยู่นะครับพี่น้องครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วเด้อ บ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงพี่น้องถามเข้ามาหลายๆหลวงพ่อเพิ่นแบ่งปันมาแล้วนะครับ ตามต่อข้อมูลแนวทางของพี่สาวหนองบัว นะครับพี่สาวหนองบัวนี่งวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกสามตัวตรงๆพี่น้องหนึ่งสี่ห้าพี่น้องผม สองตัวเพิ่นก็สี่ห้าเนาะ นะครับงวดนี้เอ่ยแล้วก็แบ่งปันมาและล่ะ นะครับอาจารย์เอกคนเดิมพี่น้องครับแนวทางของ แม่สายพินน้ำนะครับ ทั้งข้อมูลภาพและข้อมูลเสียงที่พี่น้องสิได้รับชมรับฟังใน คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายตัวเลขเด้อ ถ่ายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พี่น้องผม เอาเข้ามาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของพี่สาวหนองบัวเนาะ นะครับพี่สาวหนองบัวนี่เพิ่นก็สิใส่ใบนี่ล่ะพี่น้องใบที่เป็นใบเดียวกันกับเพื่อนบ้านนี่ล่ะ นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเหลือจากไปออกเล่าแล้วเนี่ย เพิ่นก็จังคัดมาใส่ไทยซะเนี่ยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็สิสี่ห้านี่มาตรงๆพี่น้องครับนี่เหลือออกจากเล่าแล้วเด้ อันซุ่มมื้อนี้ก็คือเพิ่นออกเล่าในงวดที่ผ่านมาเนาะเขาก็ตัดออกเบิดนะครับเอาเฉพาะที่เหลือเอ่ยแล้วว่าจังซั่น แล้วก็สามตัวนี่พี่น้อง สามตัวธรรมดาก็จับนี่ล่ะจับจากจากเลขหลักใส่กันเนาะซึ่ง เลขเล่าใน ช่วงเลขไทยงวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นแตกสอง สามตัวอยู่สองเทื่อพี่น้องครับแตกนี่ล่ะ นะครับหนึ่งห้าหกนี่ล่ะ หกห้าหนึ่งนี่ครับ สองหกเก้านี่นะครับเพิ่นแตกสองเทื่อก็ตัดออกสองหางนี่ นะครับสามตัวนี่หนึ่งสี่ห้าตรงๆสำหรับงวดที่ผ่านมา อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของ พี่สาวหนองบัวนะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งงวดนี้กันบัดเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งธันวาคมนะครับเลขหลักเพิ่นมีสองมีเก้ามีห้ามีหก มีแปดมีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ จับใส่กันเบิดตามเลี่ยงตามหลักก็สิได้นี่ล่ะนะครับสองห้าอ่าสองเก้าสองห้าสองหกสองแปด สองหนึ่งเก้าห้าเก้าหกเก้าแปดเก้าหนึ่งห้าหกห้าแปดห้าหนึ่งหกแปดหกหนึ่งกับแปดหนึ่ง นะครับซึ่ง เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนก็สิจับจากนี่ล่ะนะครับสำหรับเพื่อนบ้านก็ได้เนาะ เอากระทั่ง จนกระทั่งว่าเลขใหญ่ออกแล้วเพิ่นก็จังสิเศร้าจังสิแหม ก็เป็นน่าเป็นที่น่าสังเกตอยู่เพื่อนบ้านสองงวดที่ผ่านมาที่เปิดหัวให้งวดนี้เพิ่นบ่มาพี่น้องครับ วันจันทร์ก็บ่มานะครับมื้อนี้วันพุธนี่ก็บ่มาเด้ เอเป็นจังไดน้อจังได๋เป็นแปลกๆอยู่เด้ นะครับสำหรับข้อมูลแนวทางของพี่สาวหนองบัวก็ได้นะครับพี่น้องครับ และกางวดนี้ทิดแดง จับสามตัวไว้ให้เป็นแบบเป็นลายลักษณ์อักษรเลยพี่น้องครับ แต่ตะกี้ให้พี่น้องวิ่นเอานั่นนะบัดทีนี้จับให้เลยเนาะนี่ในนี่ล่ะนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพื่อนบ้านลาวเนี่ยเพิ่นแตกสองเทื่อเนี่ยชุดสามตัวนี่ ถัดจากหันมาเพิ่นก็มาแตกเลขใหญ่เลขไทยพี่น้อง ข้อมูลแนวทางของพี่สาวหนองบัวเด้อนะครับพี่น้องผมมีความสนใจก็ได้ ถัดจากพี่สาวหนองบัวนะครับก็จะเป็น ข้อมูลของแม่สายพิณนะครับเลขล่างแม่สายพิณพี่น้องครับ เลข ฝันเพิ่นนั่นล่ะนะครับเพิ่นได้สองศูนย์กับสองเก้าพี่น้องครับสองศูนย์กับสองเก้าเด้อ กันสองสามนำเด้อทิดแดงว่าซั่นนะครับอันนี้คือเลขของแม่สายพิณนะครับพี่น้องครับเลขล่างเพิ่นพี่น้องผม นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย ของอาจารย์เอกนะครับพี่น้องครับอาจารย์เอกคนเดิมพี่น้องผม นะครับดนเราได้อาจารย์เพิ่นบ่ได้แบ่งปันเลขใหญ่เลขไทยมารู้สึกว่าสิหลายงวดแล้ว วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาสี่ตัวหกสามศูนย์สี่นะครับพี่น้องครับหกสามศูนย์สี่เด้อ สามตัวนี้สามศูนย์สี่ นะครับสองตัวนี้เก้าแปดพี่น้อง เก้าแปดกับงวดก่อนพุ่น เพิ่นมาเนาะนะครับเป็นเลขข้างบนเด้ ครับเอาอันนี้คืออาจารย์เอกคนเดิมนะครับดนๆจังขึ้นห้านขึ้นเวทีดนๆจังได้พ่อพี่พ่อน้องนี่กะให้พาพี่พ่อน้องสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้ออาจารย์ครับ กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับอาจารย์เอกคนเดิม นะครับ บัดที่นี่สิให้พี่น้อง อ่าฟัง เสียงของหลวงพ่อสอจากบึงสามพันเพชรบูรณ์พี่น้อง ทิดแดงคุยกับหลวงพ่อเพิ่นสองเทื่อเด้อนะครับตัดเอา เสียงสนทนาทั้งสองเทื่อมาสู่พี่น้องฟังเนาะเพื่อให้ เป็นการครบถ้วนของข้อมูลว่าต่อไปนะครับ พี่น้องก็ฟังนำกันเด้อนะครับพี่น้องครับ เพิ่นมีที่ไปที่มาอยู่นะครับ
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
<laughs> โอ้ผ่านอีกแล้วทิดแดงเอ้ย
เพิ่นไปออกทางหน้าหลวงพ่อ
อืม
โอ้ยพี่น้องโทรเข้ามาแซวๆเพิ่นว่าเสียดาย
เห็นว่า มันใครก็ <coughs> คน <coughs> เอาเหรียญมาให้นี่ แต่แบบว่าครูเขยเขานั่นเอาเอามาให้เหรียญเหรียญที่เฮ็ดงวดงวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
บัดนี้ เขาเขาบ่บอกว่าเอาไปเฮ็ดนี่เขาไปเฮ็ดอยู่ไอ้ พุ่นไหมอำเภอโพนทองพุ่นไหมไอ้โรเอสพุ่นอะ ไปให้อาจารย์อีหยังบ่เฮ็ดได้บัดนี้มันบ่เข้าว่าซั่นว่าเขาเพิ่งมาบอกนะบ่เองบ่บอกแต่ทีแรกว่าซั่นดอก
เออ เอาเหรียญเก่ามาให้เฮ็ดนั่นน่ะ
เอาเหรียญเก่ามาให้เฮ็ดบัดโอ้ย
โอ้ย
เขาแกก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าไอ้ครูเป็นครูเขยกันนั่นแก
ครับ
เขาบ่เขาบ่บอกนะเขาบ่บอกให้ฟังก็เลยบ่ฮู้ว่าซั่นว่า
โอ้ยเนาะ
แต่เขาก็ เขาก็ได้กันแน่เดี๋ยวผู้ผู้เขามีโชคเนาะเขา เขากลับคู่หน้าคู่หลังก็บอกเอา เอามันได้อยู่
มันมีปองให้กลับอยู่เนาะผู้เพิ่นนั่นเพิ่นก็สิหมุนเอาคือว่าล่ะปู่
อืมมัน เมื่อวานเนี่ยเขา เอามาให้สี่เหรียญเมื่อวานเนี่ย
โอ
คน
้
คนพิจิตรคนพิจิตรแล้วก็คนใน อุทัย
ครับ
เดี๋ยวคนอยู่เนี่ยอยู่ไอ้ ลำละลายเนี่ยมากันเอามาให้สี่เหรียญเฮ็ดมันขึ้นนี่เหรียญหนึ่งขึ้นนี่
โอ้ครับ
ว่าเอาแก้มือกันหน้าว่าซั่นโทรไปหาพี่แดงกันหน้าว่าซั่น <laughs>
เฮ็ดเมื่อคืนนี่เหรียญหนึ่งสิหลวงพ่อ
ใส่ก็
เมื่อคืนนี่เฮ็ดแล้วเหรียญหนึ่งติ
เฮ็ดแล้วเหรียญหนึ่งเหลืออยู่สามเหรียญเพราะว่าเขาเขามาให้สี่เหรียญ
เพิ่นเพิ่นแม่นคักติหลวงพ่อแม่นจังไดวะติ ออกมาตรงๆสี่ห้าแปดเนี่ยหลวงพ่อ แต่เพิ่นไปอยู่ทางหน้าซื่อๆน่ะแหม
อืม มันจังว่ามัน
ข้างล่างนั่นก็ได้เจ็ดตัวเดียวอ่ะบางทีล่ะ
อืม
ครับป๊าดสนดอก
ว่า โอ้ยว่าซั่นดอกมันก็บ่บอกกันก่อนว่าซั่นดอกกันเฮ็ดแล้วก็ นี่ก็ถามแล้วย้ำเลยบอกว่า ได้เอาไปเฮ็ดอิหยังบ่เขาก็ว่า บ่บ่ได้เอาไปเฮ็ดหยังว่าซั่นว่าอีกคนนึงน่ะว่าผม นี่ถอดมาจากไอ้ข้อลูกสาวเลยดินี่ว่าซั่นว่า <laughs> เขาบ่ปานนั้นบ่ว่าแต่ดอก
โอ้เพิ่นมัน เออเอาแบบหมายถึงว่าการันตีว่าบ่ทันได้เอาไปใส่เด้อว่าติ
บ่ก็ยังว่าเขาก็ถามย้ำแล้วย้ำอีกเออ อันนั้นก็ได้ว่าซั่น
ครับ ป๊าดคันแม่นเหรียญนั่นคันแม่นบ่ทันได้เอาไปเฮ็ดก่อนนี่อุ้ยเนาะหลวงพ่อเนาะ
โอ้ยมันก็เข้าแล้วเนาะมัน
ย่านไปอยู่เลขท้ายตรงๆเลยงามๆเลยเด้ผมว่าน่ะ
อืม ว่าเสียดายอยู่ว่ากันโอ้กันน่ะสิบอกกันก่อนว่าซั่นเขามันแกก็บ่ฮู้จังว่านั่นแหละแกก็บ่ฮู้คือกันเออพอแกเป็นคู่เขยกันน่ะบัดนี้เขาเอามาให้ก็เลย แกก็เอามาเลย
ครับ
เมื่อคืนนี่เฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่เฮ็ดตั้งแต่ ตีหนึ่งตีสองก็ แล้วเรามาบ่ได้บ่ได้บ่ได้นอนเลยคุยคุยกับ
โอ้
พวกที่มาเรียนนำนี่
ครับ
เอาเขียนไว้เด้อ
ครับหลวงพ่อ
หก หกห้าหนึ่ง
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 ครับ
ตัวล่างนั่นได้ แปดห้า
ตัวล่างได้แปดห้า
ตัวล่างได้แปดห้ามีเท่านี้ละ ก็วันนี้ก็เฮ็ด เฮ็ดสองเที่ยวคือว่าเฮ็ดไอ้เฮ็ดเอาไอ้สามตัวบนแล้วก็เฮ็ดสองตัวล่าง
ครับ
เฮ็ดแค่นั้นเองบ่บ่มีเลข หลายตัวหรอกก็มีแค่นี้แหละ
โอ้ครับสาธุ โอ้เนี่ยเห็นมาให้เขาตรงๆให้ไปอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องเนาะหลวงพ่อเนาะ
เอาจังใดก็มันกันผู้มี บุญวาสนาต่อกันถึงจะพบก้อนศาสตร์ก้อนมามันก็สิน่าสิได้เกื้อหนุนกันอยู่ดอก
ครับผม
ผู้ใดซื้อผู้ใดนั่นก็ได้
ครับ
เอาแค่นี้เด้อมีมีกิจอยู่ว่าจะไปกิจอยู่ตอนเช้านี่
ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับกราบขอบคุณครับ
อ่า อ่าอ่า
ครับพี่น้องครับอันนั้นคุยกันตั้งแต่เที่ยวแรกนะครับหลังเลขออกเด้อ นะครับก็คือจังที่หลวงพ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นล่ะพี่น้องผมเนาะ จักสิว่าจังใดซั่นเด้ เขาเจ้าผู้เพิ่น เอาเหรียญมาให้นั่นเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเหรียญนั่นถูกใช้ไปแล้วจังซี่แหม นะครับแต่ปานนั้นกับสี่ห้าแปดนี่เพิ่นก็ มาอยู่พี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่น เพิ่นไปอยู่ทางหน้าจังได๋พี่น้องครับเลขสี่ห้าแปดเพิ่นไปออกเป็นทางหน้าพี่น้องครับตรงๆเลยเด้ โอ้ยเนาะทิดแดงก็ได้คิดอยู่ คันมันเหรียญนั้นบ่ทัน ผ่านการใช้จังซี่มาก่อนนี่ คิดว่าจังได๋ก็เป๊ะๆแท้ๆล่ะ ในงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับ สี่ห้าแปดแท้ๆคิดว่าเด้นะครับ ล่างเพิ่นได้ตัวเดียวเพิ่นได้ตั้งแต่เจ็ดงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ปรากฏว่าเลขออกสามเจ็ดนะครับอันนี้ก็คิวของเพิ่นได้นี่ก็ได้เนาะบ่ธรรมดา นะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็คือจังหลวงพ่อเพิ่นว่านั่นล่ะนะครับ นี่ งวดนี้หกห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหกห้าหนึ่งพี่น้องผม กับแปดห้านะครับเลขล่างเพิ่นได้แปดห้างวดที่ผ่านมา ได้ตัวเดียวตั้งแต่เลขเจ็ด สามเจ็ดมางวดนี้ได้แปดห้าพี่น้องครับ งวดก่อนพุ่นที่เพิ่นแตกสามตัวแปดเก้าแปดนั่นข้างล่างได้เจ็ดแปดแต่ว่าเลขมันออกแปดเจ็ดงวดนั้นเด้ นะครับหลวงพ่อเพิ่นบอกสู่ฟังนะครับพี่น้องครับ เอาบัดนี้เสพี่น้องฟังนะครับหลวงพ่อเพิ่นโทรมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้องครับ
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เออทิดแดง
ครับผม
เอ่อ ให้ให้ระวังตัว ตัวหลักร้อยเนี่ย
ตัวหลักร้อย
อ่าตัวหลักร้อยมัน มันมีสิทธิ์ที่สิ หันหัวขึ้นดิ
โอ้ ครับ มีสิทธิ์สิเป็นเก้า
<laughs> เอ่อให้ให้ให้ระวังตัวนี้ไว้ให้ระวังตัวนี้ไว้ แต่ตัวอื่นบ่บ่บ่เปลี่ยนแปลง
ครับผม
อ่าบอกไว้แค่นี้แหละ เพราะว่ามันมีนิมิตมีนิมิตอหย่างอยู่
กราบขอบพระคุณ
ต่างๆอยู่ก็เลย ย้ำย้ำให้
โอ้ นิมิตแล้วเป็นห่วงตั้งแต่เลขหกสิเป็นเลขเก้านี่ล่ะติ
แม่นแม่นแม่นห่วงตัวนี้แหละ
ครับผม
ให้ให้หันใส่เอา
ครับพี่น้องเพิ่นสิจัดการเอาดอกหลวงพ่อเนาะ
<laughs> เอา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 แค่นี้แหละ
ครับกราบนมัสการครับ
หลวงพ่อเพิ่นฝากมาพี่น้องครับเพิ่นว่าคันแม่นนั่นกันในเด้อทิดแดงมันนิมิตอยู่ว่าซั่น นะครับ ระวังว่าเลขหกมันสิอวยหัวขึ้นเพิ่นให้กันเป็นเลขเก้านำพี่น้อง คันพี่น้องคิดมักนำหลวงพ่อเพิ่นก็กันเก้าหาหนึ่งนำในเด้อ นะครับตัดสองตัวนำแน่ล่ะนะครับตัดหกห้าตัดหกหนึ่งตัดห้าหนึ่งตัดเก้าห้าจังซี่แม่นะครับตัดเก้าหนึ่งจังซี่แม่ นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น ข้อมูลแนวทางเลขของหลวงพ่อสอนะครับจากบึงสามบึงสามพันเนาะ เพชรบูรณ์ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับหลวงพ่อครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางมาให้ พี่น้องญาติโยมนะครับได้ พินิจพิจารณาเนาะนะครับ ก็ให้พาพี่พาน้องพาญาติพาโยม อ่าได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อนะครับถึงเลขไปนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน ครับกราบขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้ นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ